สวัสดีครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำทุกท่านมาชม การเสียบยอดมะกรูดนะครับ บนต้นตอมะขวิดนะครับมะขวิดก็คือเป็นต้นที่ ใบอย่างนี้ครับใบแฉกใบ จะเรียกว่ายังไงนะครับใบ ประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติของมะขวิดก็คือทนแล้งทนน้ำท่วม แล้วก็ ออกลูก ช่วง นอกฤดูนะครับ ทีนี้ผมมาเสียบตรงนี้นะครับ เป็น เสียบริมนะครับ เป็นมะกรูดแบบหนามน้อย ปรากฏว่าเสียบไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะออกลูก นะครับนี่ตรงกลางจอนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของมะกรูดนี่ ผมไม่แน่ใจมันจะออกลูกดีกว่าที่เป็นต้นตอของมะกรูดโดยตรงนะครับ นี่อีกพวงนะครับ อันนี้อีกพวงไม่ดกเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีพวงเล็กๆนะครับ ดกมากครับ สมาชิกครับนี่ครับ ก็ลุ้นว่าจะโตนะครับ อีกพวงหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงกลางจอนะครับ สองพวงนี้ดกนะครับ สังเกตตรงกลางจอนะครับ แต่ที่รอดมาแล้วก็เป็นพวงนี้ครับ นี่แหละครับ ผมเสียบแบบริมนะครับ ใช้หลักการก็คือ ใช้ พันเว้นตานะครับ ใช้แต่ เขาเรียกว่า เทปพันกิ่งเพียวๆนะครับ ไม่ใช้ พาราฟิล์มไม่ใช้ถุงไม่ใช้อะไรสักอย่างนะครับ ใช้แต่เทปพันกิ่งนะครับ ได้ผลนะครับ ถ่ายให้เห็นแผลนะครับก่อนจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ